ใจเลยนะว่าแบบ บางทีคือมองหนู ว่ามันแบบเลวร้ายหรืออะไรแต่สิ่งที่ดิวพยายามจะทำอ่ะดิวไม่ได้พยายามจะทำให้ตัวเองถูกอะไรสิ่งที่ดิวทำมัน การที่เอาไปทำผิดวัตถุประสงค์อ่ะ ในการที่พี่พูดแบบนั้นอ่ะพี่ในมุมในมุมพวกพี่พี่พูดแบบนั้นไงแต่ในมุมดิวอ่ะดิวไม่ได้คิดแบบนั้นไงคือดิวไม่ได้มีเจตนาที่จะมองว่าโอเคมันผิดวัตถุประสงค์นะเพราะเราเข้าใจว่าโอเคยังไงมันก็ต้องแก้ไขปัญหานี้จริงๆมันคืออย่างนั้นนะคะพี่หนุ่ม
อืม ไม่อยากจะคุยอะไรกับถามอะไรคุณดิวไหม
ถ้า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 จะคุยกับดิวอ่ะพี่มี คำถามในสมองอ่ะแค่ แค่เรื่องสองเรื่องเลยพี่แค่พี่เคยคุยกับดิวว่า พี่มั่นใจว่าดิวจะเอาของมาคืนพี่แน่ๆเพราะพี่มั่นใจว่า ดิวจะไม่กล้าเสียพี่ไปเพราะพี่เชื่อว่า
ใช่เพราะ
เพราะว่าที่พี่เชื่อว่าดิวไม่สามารถหาคนแบบพี่ได้บนโลกใบนี้แน่ๆนี่คือข้อที่หนึ่ง
พี่เมย์ ใช่แล้วแล้วแล้วในตอนนั้นที่พี่เมย์พูดแบบนั้นน่ะหนูก็จำได้แล้วหนูก็ยืนยันจริงๆว่า
แล้ว
ว่า
แต่ว่า
ว่าหนูรู้
แต่
เดี๋ยวเดี๋ยวดิวฟังพี่ก่อนนะดิวฟังฟังพี่เมย์ก่อนนะอ่ะเชิญครับ
แต่สิ่งที่พี่พูดตรงๆเลยนะดิวที่พี่รู้สึกแบบ
ค่ะ
พี่เสียใจมากแล้วพี่ต้องจมอยู่กับมันแล้วพี่ต้องมานั่งร้องไห้ แกทำได้ไงวะตั้งแต่เอาของไปครั้งแรกแกแม่งไม่เห็นค่าหัวใจพี่เลยอะแก discredit พี่อะแล้วแกแบบไปบอกคนอื่นว่าแม่ง พี่ไม่มีตังค์พี่แม่งแบบ ออกมาอยู่คนเดียวพี่แม่งแบบ คือ discredit ทุกอย่างที่มันแบบไม่มีเงินจ่ายซัพพลายเออร์อะ มันมันทำได้ยังไงอะพี่ไม่เข้าใจอันนี้คือจุดพี่พูดเลยนะมันคือฟางเส้นสุดท้ายที่พี่รู้สึกว่า ทุกอย่างที่พี่ ช่วยดิวมาตลอดแล้วทุกอย่างที่พี่ฟังดิวมาตลอด นี่พี่โดนหลอกใช่ไหม เนี่ยคือคำถามที่พี่ยังลบมันออกมาไม่ได้เฮ้ยเมย์วาสนามึงทำธุรกิจมาขนาดเนี้ย
ดิวดิวต้องพูดกับพี่เมย์จริงๆนะ
เธอโดนเขาหลอกมาขนาดนี้จริงๆหรอ
ดิวต้องพูดกับพี่เมย์จริงๆนะ คนเดียวที่ดิวพูดว่าเป็นของของพี่เมย์ คือร้านนาฬิกา ที่ดิวพูด
ดิว
อื่น
พี่เห็นแชท จริงๆ
ๆดิวพี่เมย์พี่เมย์จำได้ไหมว่าพี่เมย์เคยพูดกับดิวแล้วเรื่องนี้ดิวก็ตอบพี่เมย์ไปว่างั้นพี่เมย์เอาแชทมาให้ดิวมาดูเพราะยังไงดิวก็ยืนยันว่ามันไม่ใช่
พี่เชื่อดิวในเดือนมกราตั้งแต่พี่ไปทานข้าวใช่ไหม
ใช่
แล้วพี่ก็ร้องไห้กับดิวว่าแบบแล้วพี่ก็เลือกที่จะเชื่อดิวต่อเว้ยเชื่อดิวต่อว่าแบบ
ไม่ ใช่
เฮ้ย น้องไม่ได้หลอกพี่น้องก็พยายามบอกว่าเขาพยายามปั่นให้เรามีปัญหากันเนี่ยคือสิ่งที่พูดตรงๆนะเงินอะของก็อยากได้แต่สิ่งที่พี่อะอยากได้มากกว่าคือศักดิ์ศรีของพี่
ใช่ซึ่งดิวต้องซึ่งดิวต้องบอกกับพี่เมย์ตรงๆนะคะว่าเอาจริงๆดิวไม่รู้ว่าแชทนั้นเป็นแชทไหน ดิวเคยขอพี่เมย์ดูด้วยซ้ำว่ามัน